เตรียมพร้อมกัน
ไปแล้วเด้อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
ครับผม มาพบพ้อกับเฮาสองคนบรรยากาศช่วงเช้า แต่ว่าเช้าก็บ่เช้าดอก4 โมงกว่าแล้ว
เบิ่งแดดโลดอย่าว่าเศร้าต่อ
ครับผม สถานที่ที่เฮาอยู่นี่ปล่อยพี่น้องคือสิคุ้นๆกันอยู่เนาะนั่นก็คือ
ครับผม ภูมิกกโพครับผม
ภูมิกกโพ นี่ครับผม
ภูมิกกโพเนาะ
แต่เมื่อคืนวันศีลนี่
แมน
ตั้งแต่เลขออกมานี่เฮาตามทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อตมาเนาะแต่ว่าเมื่อคืนมีที่เด็ด
ครับ เด็ดปานไหน
เด็ดตัวบ่เด็ดจังได พอเรื่องโทรตามด่วนเลย ปูมาแล้วว่าซั่น
เอ้า คือว่า ในส่วนของหลานพ่อเรื่อง ไอ้นี่แล้วมื้อเช้านี่
เอาลงไป ร้านพอเรื่อง ที่เฮ็ดช่อง YouTube บ่
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นลงไปแล้วดิ
มาเพิ่นอยู่นี่เพิ่นลง เช้ามาเพิ่นมาหาพ่อเรื่อง
ลงทันที
ลงทันที
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ในบ้านนี่
ครับ
เพิ่นออกมานี่เพิ่นก็มาถ่ายก่อน
แน่นแน่นพระรวยนะ
แต่ว่า เพิ่นอาจสิ ยังบ่ท่าน มีผู้ที่ตามหลาย
ครับ
เนาะก็เลยอาจสิยังบ่รู้ตัวถึงปานใด
ครับ
คลิปนี้ก็เลย เฮ็ดซ้ำเพิ่นนี่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดซ้ำเพิ่นบ่เป็นหยัง
อืม
ครับเพราะว่าในส่วนของที่ติดตามกับทีมงานเฮาหลายๆ
ครับผม
หลายๆหลายๆช่องนี่
ครับผม
โอ้ ถ้าเฮาบ่ฟ้าวออก ถ้าเฉพาะแน่นเนี่ยก็สิสื่อสารกันบ่ได้ทั่วถึงอันนี้สิพลาดโอกาส
อืม ครับผมครับอีกอย่างหนึ่งบางหนึ่งผมย่างไปถามเราบอกว่า
ครับ
ปล่อยไปแล้วที่ทั้งแน่นพารวยว่าซั่น
ครับออกไปแล้วเรียบร้อย
ออกไปแล้วตัวเน้นอยู่หันแล้วเด้อว่าซั่น
อ๋อ ตัวนี้เน้นแล้วพร้อม
เน้นแล้วความอยู่หันแล้วเด้อว่าซั่น
อุ้ยคือสิเด็ดคักแหละคลิปนี้
แต่ว่านี่เฮามาแฮงสิเน้นคักบาดนี้เพิ่นว่า
<laughs>
เนาะ
แห้งสิเน้นครับ
แฮงสิเน้นคักเอาพอเจ้าฮู้จักบ่ว่ามันเดือดร้อนเอาหิเว้าสิเว้าหยังสู่
ครับ
FC เฮาฟังก็ได้พอเรื่องเพิ่นเตรียมตัวอยู่
บ่ เตรียมตัวอยู่บ่
ครับผม
สิเว้าหยังก็ถามบ่เรื่องซั่นตัว
ถ้าพอเรื่อง
แม่น
แล้วไปพอเรื่องไปเอาไปนั่นน่ะ
เอาแล้ว
แล้วบ่นั่น
ไปเถอะไป
ตัวไปถูกต้อง
มันฮ้อนแดดบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ไป
ครับ
กล้องก็ได้อวยไป
ให้โชคให้ลาภลูกหลานแล้วว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
ปู่เพิ่นวางไหนเนี่ยเพิ่นมาพอเรื่อง
เพิ่นก็มาเพิ่นก็ มาให้โชคให้ลาภ ลูกหลานเพื่อเองได้โชคได้ลาภกับอยากมาบุกมาไหวอยากได้อีหยังเพิ่นอยากได้อยู่แนวเพิ่นอยากได้เพิ่นว่าน่ะ
เอาเพิ่นอยากได้หยังเอาลองวางดูพอสิเฮ็ดให้ได้ก็สิเฮ็ดให้เอา
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ที่รับที่นอนที่อยู่ว่าซั่นตัวบ่มีหยัง
ที่หลับที่นอน
เป็นศาลซั่นบ่
ฮะ
เป็นศาลหรือเป็นหยังที่รับที่นอนเพิ่นน่ะที่
โอ
หม้องอยู่เพิ่นบ่
ม
้
พ่อ
องอยู่นั่นน่ะ
มองอยู่มองเศร้า
อืม
เพิ่นว่าจังไหนต่อบ่บัดนี้พ่อ
โอ้ยเพิ่นก็ว่าผู้ใดอั่นอยากโชคหลายมาไหนก็มาตัวมาซอยเฮ็ดว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
ผู้เพิ่นว่าได้ติ
อืม
เพิ่นได้บอกว่าเพิ่นอยากได้ เป็นศาลหรือว่าเป็น จังได
ก็สิบ่ศาลบ่ที่รับที่นอนเพิ่นที่อยู่เพิ่น
เฮียนเฮีย
เฮียนเพิ่นน่ะ
นอย่าว่าศาลเถอะ
เฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่น
เออเฮียนอยู่พักเพิ่นตัวบ่
ครับ
เออเฮียนปู
ให้ว่ากกโพนี่อ้อมกกโพไอ้ยังบ่มีศาลบ่มีหยังจักเทื่อตั้ง
ตั้งกล่องจักหน่อยเด้อครับ
บ่
แต่นี่มานี่
ตะพัดมาอยู่บ่เห็นจักเที่ย
บ่มีศาลบ่มีหยังตั้งเลย
อยู่มาพันกว่าปีตั้งสมัย
บ่มีไผเฮ็ด
ก็บ่ได้เฮ็ดนี่หยังให้เพิ่นจักเทื่อเนาะแต่เหลือ
แปดศอกบ่ทันมีเฮียนอยู่ว่าติ
บ่แล้ว
ตนชาติแต่บัดนี้ปู่ก็ได้
ก็จังว่าอั่น
นี่ นี่นะถึง
มีแต่มาขอเพิ่นหั่นน่ะขอเพิ่นก็เลยให้มาจังซี่ล่ะ
ครับผม ครับผม
ปู่ก็ได้ก็ให้มาเท่าเดียวนี้ล่ะ แต่เพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้คันได้เฮียนได้ซ่านแล้วสิให้ไปเรื่อยๆ
เออสิสลับกันสลับบนสลับล่างอยู่ซี่ล่ะว่าซั่น
นั่น เห็นว่าเอาจังไดผมก็จังสั้นก็ ผมก็สิเปลี่ยนกำลังอีกกำลังหนึ่งอยู่สิซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่ดอก
ครับ
งวดวันหนึงก็ งวดวันสิมีกำไร 4,000 อยู่บ่เลขที่ก็สิวันสิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่ล่ะ
คันสิขอเพิ่นก็ซุ่มนั่นก็อายเพิ่นเนาะซุ่ม F2 F4 นี่หยังเพิ่นก็ซุ่มเพิ่นติดตามเฮาน่ะ
โอ้ยบ่ต้องขอยากดอกพ่อ
บ่ จักเดียว
เอ้า มื้อวานนี่เฮาเว้าพูดคุยกันเรื่องโต๊ะแม่นบ่
เออ
ได้แล้วดิ
โตขึ้นผล
บ่
นี่ผมกำลังจะไปซื้อนี่
ไม้น่ะ
จักเดียว
หลังจาก พ่อเรื่อง
ก็เว้าไปก็พ่อก็บ่กล้าเนาะสิไปขอเพิ่น
โอ้ยเฮาก็คุยกันซื่อๆมื้อวานนี่ผมก็ว่าผมก็สิตั้งใจไปหาไปเบิ่งมาให้ล่ะพอดี FC เพิ่นว่าโอ้ยอยากร่วมนำว่าซั่น
อายเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ซอยมาบัดนี้เพิ่นบ่ให้โต๊ะซื่อๆดิ
ครับผม
บ่
แถมเก้าอี้มาให้นำว่าซั่น
อ้าวก็ผู้ไปผู้มาก็สิพ่อได้นั่งตัวบ่
ครับโอ้ยจังว่าโอ้ยจะแม่นดี
ก็ดีเนาะบุญคุณเพิ่นเนาะ
สาธุสาธุนำเพิ่น
คุณเพิ่นบุญคุณปู่เฮานะเพิ่นก็สิให้ไปเรื่อยจังซี่ล่ะ
ครับผม
เว้ยโชคใหญ่ก็ ไม่เฮ็ดศาลให้เพิ่นนำกันตัวบ่จังได
ครับผม ว่าเพิ่นพูด เพิ่นได้โชคแล้วคือว่าผู้ยังบ่ได้โชคคันว่าเฮ็ดแนวเป็นมงคลนี่เพิ่นอยากเฮ็ดเบิดนั่นล่ะผู้ถือบ่ถือก็อยากเฮ็ดดิ
เออ
ครับ
เดี๋ยวในเฮียนในศาล
คนน่ะเป็นซั่นเด้
แม่น
ว่าซั่นเด้ว่า
โอ้ยเพิ่นอยู่นำเฮาแป้นแผ่นเดียวของตัวปูเดี๋ยวนี้แม่นบ่
เป็นไหน
ครับ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเฮียนเป็นหลังนี่แม่นบ่ซั่น
<laughs>
ไปย่านอีหยัง
ได้เฮ็ดสิ
โอ้ยภาษาสารเนาะแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าบัดนี้
บ่ได้เฮ็ดยากเนาะ
มาขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาอยากเฮ็ดให้ใหญ่บ่หรือสิเอาแป้นแผ่นเดียวไปตีตั้งเอาสังกะสีตีโปกไว้โลดบ่
ครับ เสาอันเดียวบ่เสาอันเดียวตั้งขึ้นจั่งซี้เนาะ
สิสมฐานะเพิ่นบ่ซั่นตอนแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดได้ใน
ครับ
เอาก็ตามบุญกับเฮา
ส่วนนั้น แม่นบ่
ว่า
ละ
ครับ
อย่าเว้านำเพิ่น
เฮ็ดให้เพิ่นนี่เฮ็ดให้เพิ่นนี่เพิ่นดีใจเบิด
อืมเดี๋ยวเราก็จั่ง
มันแต่สิเฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่น่ะมันก็ท่านน้อยหลายมันนอนบ่เหมือนบ่แม่นน้อยคนน้อยอยู่
ว่ากันเนาะ
แม่นตัวละลืมข้าวเนาะ
เออ
ขาย่อยย้ำยางเงินแม่นเบิดเนาะก็สิอาศัยอยู่นำกันหลายตัว
เออ ว่าเป็นผู้เดียวสิพอนอนแป้นแผ่นหนึง
เพิ่นมีสนม7คน
โอ้ยตาสนมตาผู้เฒ่าย่าเฒ่าผู้ตัวเนี้ยทวนเฮากับ ตาผาขาวเงินเนี่ยก็สนมเพิ่นนวลเนี่ย้
โอ เป็นจังซั่น
ขาเพิ่น
อ่า
คันเฮ็ดศาลน้อยก็สิได้เฮ็ดหลายอัน
อืม
สิหลายตัว
เอาจังซี่ก็สิเฮ็ดคือจังเห็นว่าไอ้จังนำ จังนำเฮาไปนำบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาหั่นเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดเป็นเฮียนห้องเดียว
บ้านนอดเดียดาว
อืม
บ่แม่นบ้านนอกดาวนี่เป็นเฮียนห้องเดียว
ครับ
หั่นละ
แต่ว่าเทพื้น
เออก็สิเท
อืม
เป็นเทพื้นติดกับพื้น
พื้นอยู่จังสิบ่จื้น
ติดกับพื้น้
โอ เฮ็ดสั้นเดียว
แล้วก็เฮ็ดรูปปั้นจำลองเพิ่นมาดีบ่คันเฮานี่ล่ะหมู่เฮานี่ล่ะ FC เนี่ยสิเป็นตัวตั้งตัวตีผ้าเฮ็ดก็ได้หวะ
ครับ ครับ ครับ
เนาะ หมู่เฮานี่ล่ะแอด
ก็ดีอยู่เดะล่ะ
ก็ทีมงานเฮานี่ล่ะแต่ว่า
ครับ
FC ผู้ใดเพิ่นอยากร่วมเพิ่นก็มีศรัทธาเพิ่นก็สิร่วมมาดอก
ครับผม
เนาะแต่ว่าในบัดนี้ในส่วน คาเทียมี ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำเฮ็ดจังได มีบัญชีบ่ล่ะเตรียมบัญชีไว้เพิ่นบ่
โอ้ยก็สิบ่มีอยู่บ่มีจังได
ของพอเรื่องน่ะ
เออมีอยู่
ผมขอไว้นำแน่เด้อยามเพิ่นโทรมาก็สิได้บอกเพิ่น
เออขอก็บ่ยากหรอก
ผมขอไว้นำแน่เพิ่นโทรมาก็สิได้บอกเพิ่น ให้เพิ่นบอกว่าร่วมเฮ็ดศาลให้ปู่เด้อว่าซั่นผมก็สิ
อืมเอา
ได้บอกเพิ่นโอ้ยใบพิษหม่องตัวนี้วันใบไม้บ่แม่นขี้ไก่ตัวนี้
มันละมื้อไปล่าง
อะไรพวก
ใส่ของเจ้าขี่ม้าเนี่ยมัน
เอาบัดนี้ ยับเข้ามาดิบัดนี้เว้าเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างให้ปู่แล้วบัดนี้เฮาก็มาเว้าเรื่องโชคปู่ให้มานี่ล่ะเมื่อคืนเพิ่นมาหาแล้วที่บอกบ่เรื่อง
อ่า มาแล้วเนี่ยมันขึ้น
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยเว้าเพิ่นเรื่องเลขเด้อไปเว้าเรื่องศาลเด้อบัด
คือเรื่องเนี่ยการ เพิ่นก็มาให้หนึ่งไว้แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเอาให้แปดมาใส่เนี่ย
ครับ
18
เอาให้เอา 8มาใส่บ่
บ่ ให้เอาแปดมาใส่
ตัวที่2เป็น8เนาะครับเนาะหลังจากที่ได้1ตัวเดียวมาก่อน
แม่น
ตั้งแต่คืนต่องวด
ตัวที่สองได้เป็น8
มันเป็นอันเลขอัน
โอ้
มันกลับกันตัวนี้8118
อืม8 1แล้วก็18
แต่ตัวเพิ่น ให้มามันคือ81เลข
ปูให้หนึ่งมาแล้วเมื่อคืนปูเอา8มาทิ่มใส่อีก
เอาแปดมาถิ่มใส่
เอาแคนๆเลยตัวเดียวโคโลตัวนี้ โอ
แต่อัน้
ย
17กับ19เอาไว้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
17กับ19ไว้เนี่ยปูบอก
หาเทียมันลดบ่
จักแล้วเพิ่นก็
เพิ่นอ๋อเพิ่นว่าจั่งซั้นแม่นบ่ครับ
เดินมาหาเดี๋ยวมันหลด
18กับ19
ปูบอกว่าสิเป็นบนเป็นล่างบ่พอ
นะ
ปูบอกว่าสิเป็นบนเป็นล่าง
นี่ล่ะเป็นบนน่ะ
บ่
เรียกบนเท่านี้17นำตัวนึง เออเท่านั้นน่ะเรียกเนี่ยบนเพิ่นน่ะ
มื้อเช้านี้ FC ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาบอกว่าถือฮอด3ตัวน้ำปู
บ่
ที่ว่าปูไปเข้าฝันว่าเอารถไอ้ฉุกเฉินเด้
โอ้แกนั่น
เอารถฉุกเฉินมาแก้พอเรื่องเด้
16
เพิ่น1669นี่ถือ3 ตัวมันเนี่ย
ขึ้นนะติ
บ่ขึ้นสุดท้ายกับฝันนี่ฝันในขี้ซาเล้งมื้อนั้น
ครับผม
แน่
ฝันบ่แก้ให้ฟัง
ครับ
วันที่ว่าเลขหลายตัววันที่ FT สิเว้าก็เลยโทรไปบอกอันแม่อยู่เฮียน
ครับ
อันยายหลับ
อ
ก็เลยืว่าโอ้ข่อยจังฝันในขี้อัน
ม รถซาเล้งนั่นบ่
ซาเล้งไปบ่ว่าซั่น
โอ้ยพอเรื่อง
กูว่าเปลี่ยนรถว่าซั่นวางที่แล้วว่าซั่นเนาะ
บาดนี้ มันบ่ได้หลายโต
ก็เลยมันเปลี่ยน 5069ถือต้านยายหลับถือทั้งบนทั้งล่าง
มันบ่ได้หลายโตดิทะเบียนรถมันก็50ตัวเก่าแม่นบ่บ่ได้หลายดิก็สิมาเพิ่ม69ตัวเดียว
69เลยบ่เว้าซื่อๆย่านอันซุ่ม
ย่าน
FC เขาเจ้าว่าเรียกหลายตัวจริงๆ
เอ
โอ
ครับ
อย่านเพิ่นสับส้นติ
ยเอาจั่งซี้เอาจั่งซี้
ถ้า งวด วันที่ออก16วัน
ครับ
แม่น
วันที่16ยามมื้อคืนนี่ ฝันปั๊บถ้าเพิ่นเปลี่ยนก็สิ ถ้าบอก FC ไปก็สิบ่ว่าหยังกันตัวบ่
บ่โอ๊ยบ่เป็นหยัง
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ครับบ่เป็นหยังดิ
เพิ่มบ่ได้เปลี่ยนกับเพิ่ม
ดีก็พลาดเด้
เออ
ตัวเลข
แม่นๆดีกว่าพลาด
เฮาบ่ได้ว่าเปลี่ยน
อันนี้ก็สิบ่บอกนะเพราะว่าย่านเพิ่นว่าเรียกหลายตัว
ครับ
มันเปลี่ยน50กับ69
ครับ
ครับผม
แม่นบ่รถคัน
ครับผม
อื
โทรไปบอกเจ้าเฮียนเพิ่นก็
ม
ซื้อตัว <laughs> ซื้อบนทางตัว
ครับ
โอ้ยให้มันตัดสินใจบอกเนาะ
กับย่านนั่นซุ่ม
ได้หลายอยู่
FC เพิ่นซื้อไปแล้วย่านเพิ่นวางซั่นเสีย
วันนี้ฝันหยังเว้าสู่ฟังโลด
โอ้ยเบิ่งดูเดี๋ยวให้ข่อยเว้าก่อนเด้อข่อยละขนลุก
ฮะ
FC คอมเมนต์มายังไม่ถูกค่ะแต่ อยากซอยว่าซั่นอยากเฮ็ดศาลให้ปู่ว่าซั่น
อ๋อ
เราเชื่อมั่นปู่ภูมิกโพว่าซั่น
บ่
เบิ่งดูขนาดปู่บ่ทันถือเบิ่งดูความหมายป๊าดเบิ่งดู เชื่อมั่นปู่ภูมิกกโพเพราะเรื่องลงเลขบัญชีแล้วเบิ่งดู เพิ่นบ่ทันถูกนี่นี่
อื ม
ขนาดมันถือนี่
เบิ่งดู เนี่ยเห็นบ่ไลฟ์สดมีผู้เบิ่งอยู่ 1,100ตอนนี้เบิ่งดูเนี่ย
ครับ ครับ
ลงเลขบัญชีเลยค่ะช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยเพิ่นว่า
อืม ครับ
เนาะ
เดี๋ยวแต่
โอ้สาธุสาธุ
ใจแท้อีสานหลายคนมันก็สิหลายในนะติ
ครับ มันก็สิบ่หลายปานใดดอกเพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ด
เพิ่นเฮ็ด เออ ก็เฮ็ดแต่
ใหญ่เฮ็ดนี่ปานใด
การให้เพิ่นอันนี้ต้อง
มาคิดสรุปแล้วปูนเทพื้นนี่อย่างหลายเบิดบ่เกิน10สอบ
ครับ
เนาะแล้วก็อิฐนี่บ่น่าสิเกิน200ก้อนดอก
แม่น ครับ
อ้อมแม่นบ่
แม่น
หลังโค้งหลังคานำก็ได้เอ้า ก็เฮ็ดให้เพิ่นซั่นตัวก็เที่ยเฮาเพิ่งพาอาศัยบารมีเพิ่นนี่ตัวก็เฮ็ดให้เพิ่นให้มันถูกใจเพิ่นซั่นตัว
เออก็จังซี่ล่ะอาศัย คนไปคนมาก็สิได้แวะมากลับมาไหว้เพิ่นตัว
ครับ
ตอนนั้นตัว
เอาบัดนี้สรุปเลขแล้วคนมีโชคเป็นจังไดเจ้า
คุณ
พู้นผู้เขียนเขียนอยู่พู้นน่ะพู้น
ไสล่ะบ่เ
เขียน
น่ะ
ขียนให้หมดแล้วบ่
<laughs> เขียนฮอดแล้วดิ
บ่
<chuckles>
แต่ว่าไอ้ปู่เพิ่นบอกว่าสิมาเปลี่ยนแปลงให้เน้นย้ำจังไดบ่ปู่เพิ่นว่า
ถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกอีก
บ่แต่ว่าเพิ่นให้ไปเป็นออเดิร์ฟหน่อยๆทั้งกัน
แม่น
แต่ว่าอย่าลืมเด้อ
หืม
งวดที่ผ่านมานั่น บ่ได้เข้าตัวเน้นเด้เข้าตัวรองเด้
เอาตัว เอาเพิ่นบังไว้เด้
แม่น
ที่จริงน่ะเพิ่
ครับ
นจงใจสิมาบังเลยที่ข่อยคิดว่ามีความข่อยก็มีความรู้สึกจังซั่น
บาง ครับ เพราะว่าเพิ่
แม่นบ่
นสิมาบอกตรงเป๊ะๆดอก
มื้อสุดท้ายน่ะ
อืม
โทรไปหายายนั่นน่ะ
อืม
ไปหา ยายหลับแม่ออกแล้ว
ครับ
บอกว่าขี่ซาเล้งนี่ไป
ครับ แม่เปียงมึงเนี่ย
ก็เรียก 5069 เนาะ
เบิ่งไลฟ์สดแล้วโทรมาแล้วผู้อยากเฮ็ดบุญก็ได้ก็จะแม่นเป็นให้เนาะ
สงสัยสิ ถือบนล่างคือยายหลับผู้เดียวเพราะว่าโทรไป
FC ก็ได้คือใจบุญโพด
อืมฮัลโหล <chuckles>
บ่ได้บอกพยายาม FC เพิ่นว่าอันมันเลขหลายตัวหลายนั่น
ครับ บัดนี้คันพอเรื่องฝันก็ มื้อสุดท้ายก็เว้ากันโลดเนาะ
แม่นบัดนี้สิบอกอยู่อย่าว่าเพิ่มเนี่ยเข้าไป
ก็บอกเพิ่นโลดเดี๋ยว ครับ
บอกโลด
บอกผู้ FC น่ะเพิ่นสิพิจารณาเอาดอกครับ
เนี่ย
เพราะว่าถ้าเฮาเว้าความฝันสู่เพิ่นฟังนี่เพิ่นสิพิจารณาเอาดอกคือจังเฮาบอกไป งวดวังหันแม่นบ่371 372บน2หางเนี่ยล่างอีก4หางเนี่ย เพิ่นบ่ได้จับเอาหมดดิ เพิ่นก็ สิเลือกจับเอาผู้เพราะว่าแต่ละคนสิบ่มักคือกัน นะครับแต่ว่าที่แปลกคือ
เนี่ย
ผู้ลางคนนี่ส่วนมาก จับเอาแต่ตัวเน้น ตัวรองบ่เอา ผู้ลางคนโทรมาโอ้ยแอดเสียดายหลาย05น่ะเอาอยู่ดีแต่50บ่เอาเบิ่งดู
ที่มีนะเว้าให้ฟังอยู่
ฮะ
ที่มีนะเว้าให้ฟังอยู่
บ่ ตอนไหน
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ครับอ๋อเอาก็เว้าตัวสั่นนะ
เอาเว้าขนาด
ที่เว้า เพราะว่าอันผู้นั้นฝันแต่ พอเลี้ยงผูกข้อตายผู้ใดตั้งพุ่นกับฝันคือกัน
ครับ
ฝันว่าเขานำยิ่ง
น้ำยิ่งพอเรื่อง
อีหยังไปเว้าไปบัดนี้อัน ศูนย์หารบ่
ครับ
มันก็ออกมันบ่
งวดนี้
งวด03หัน มันออกอายุไม่นี่หัน อายุไม่คืออัน57อายุเก่าคือ60เพราะว่าไปเมืองนอกไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนหยังหมดเด้ชื่อใหม่นี่
ครับ
อืม
กิตติศักดิ์ไขศรีเปลี่ยนใหม่
ครับ
บัดนี้ นั่งนี่ฝันอีกว่า พอเลี้ยงตายครึ่งนึงเสร็จบ่ นึกว่างดิ
ค่ะ
ตายครึ่งนึงบ่
ค่ะงวดนี้ฝันว่าพอเรื่องตายครึ่งหนึ่ง
ตายครึ่งนึงมันสิออกพศอันใหม่บ่วันนี้
จังหวะ
08ที่พศใหม่วัน
ที่พ่อสอไม่พร้อมบอก
ไม่บ่แน่แล้ว
พศใหม่นี่
มันไปเกี่ยวกันหยังกับพ่อสองเนาะตายครึ่งหนึงเนาะ
จักเดี๋ยวทั้งหมดก่อน
FC คอมเมนต์ขึ้นมาว่าตายครึ่งหนึ่งเพราะเรื่องอายุเท่าใดหนูเรียกว่า60เพิ่นก็เลยตี
30ติ
30 แล้วก็อันครึ่งหนึ่ง50เขาเจ้าก็ตี25ว่าซั่นเนาะ
บ่
เอา
เพราะว่าพศใหม่
เนี่ย
08นี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มันเข้ากันกับเลขปูอยู่นี่
ชอบส่วนตัว
อันล่างนี่มันตาใส่อีกบาทนี่
เอากระล่างนี่ละ
อันเมื่อวานเนี่ย
เลขมักส่วนโต
เลขถูก
โอ้เลขปูน่ะคือ81ล่ะ 8118
ตัวเดียว
ครับ
เนาะ
อันนั้นบน
เออ
อันนี้
บน
อันเลขซุ่มเลขล่างนี่เป็นเลขปูอยู่บ่คือเป็นเลขคำนวณเฮาอีหยังเนาะ
เป็นเลขปูคือกัน
ก็
โอ้ ว่ามันคือหลายโพดแต่นี่
94 94กับ64นี่จำได้อยู่เพราะว่าพอเรื่องฝันว่า
บ้านหก
มายกป้าย
สี่เพิ่น บ่ให้เอาแล้ว
ฮะ
64น่ะ
เพิ่นเอาให้เอา004อันหันมาแทน
โอ้ให้ตัด64 ถิ่ม
อืม
แม่น
เลขอันนั้นมันออกเลขเล่าไปแล้วดิ 64เขาเจ้าตีกันบึ้มๆอยู่ว่า
ออกเล่าแล้ว
94ค่ะออกลาวขึ้น
94 อ่ะเมื่อวานออก94
ออกเล่าครับ
แล้วก็ 97 79
ไอ้ออก49 เลขเล่าออก
อ๋อ 49
ครับผม
49
อืม
749
โอ้แสดงเพิ่นหายไปแล้วแต่หกสี่ทั้งบ่เพิ่นตัดทิ้งแล้วไหม
บ่
อืม
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นตัดบ่6ไอ้64 94นี่ตัดบ่ครับ
เพิ่นตัดออกแล้วมันมีแต่94กับนี่กับนี่กับนี่เท่านั้น
อืม
64 บ่เอา
ตัวนี้บ่แม่น
64บ่แม่นเนาะ
ตัวนี้เพิ่นบอกบ่เอาแล้วนี่
บ่เอาแล้วมันบ่
แสดงว่าไปออกเล่าซั่นบ่
อืม
เอาใจบ่มันออกแล้ว49เด้พอเรื่อง
94ค่ะ
49 คือเก่าเมื่อวาน
โอ้
อ๋อ
เอาเด้อสิว่าซั่นเอาก็เอา
อืม
FC พิจารณาแล้วพอเนาะ
ให้เพิ่นพิจารณาเอา อันนี้เรียกส่วนตัวนี่
ชอบส่วนตัวบ่ครับ
แม่น เลขตัวนี้ตรงกันกับผู้ บอกนี่ เกิดไหมนี่
อืม
ตัวเปลี่ยนอายุลดอายุเปลี่ยนชื่อนามสกุลลดไหมออกมาเป็น08อันเก่านี่มันออกไปแล้วนะ
ครับ
อืม
จ้ะ
แต่ก็มักอีก
โอ
จ้ะ
้
มักจาก มัก05อันนี้ส่วนตัว
กับส่วนโตเนาะพ่อ
แม่น ส่วนตัว ตัวนี้มันซื้อยากเพิ่นว่า13แต่ก็มักอยู่
13
บ่แม่นซื้อยากหรอกออกยากความพุ่นแหล้ว
บ่มักก็บ่ต้องซื้อ บ่ต้องซื้อกันเลยเพราะว่า
แต่12มันยังออกยากมันก็ยังออกเนาะพ่อ
ก็บ่รู้คือกัน
ทั้งเลขล่างเพิ่นเน้นตัวใดบัดนี้พ่อ
เรียกร่างบ่
เลขล่างเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นคือให้มาหลายแท้
นี่เด้
87 นี่
เน้น 87
เอาวง87ไว้นำใน FC สิสับสนเดี๋ยวถ้าเบิ่งจ้อมือว่าเพิ่นสิมี ปู่เพิ่นสิเว้าว่าจังไดเห็นบ่จังซุงวดนี่จ้อมือมาเพิ่นสิเน้นเด้
พอว่าไงนะ
อันนี้คือเพิ่นให้ทิมๆไว้ซะก่อน
ขีดไว้ตัวนี้ตัดบ่นี่
ฮะ
ที่หกเพิ่นบ่ให้เอาลิ้น
ขีดก็ได้ครับ
เอาไว้รอดอย่า
ฮะ
เอาไว้หั่นละเอาไว้หั่นละกระเทียบผู้มัก
FC เพิ่นอันนั้นเอาเนาะ
ให้เพิ่นเรียกเอาเนาะ
ครับให้เพิ่นเรียกเอารถ
ค่ะ
64นี่
ครับผม
พ่อเน้น40บ่ค่ะ พ่อเน้น40บ่
เอาเขียนผิดบ่ว่าสิขาตัวนี้ออกนี่
บ่ เนี่ยขีดผิดดิบัดนี้
ตัวเราเน้น 87บ่ค่ะ
87
วงกลมเลยค่ะพ่อ
มาเดี๋ยวผมวงให้ไหม
จ้ะ
อืม
ถ้าวงทานั้นส่งสิบ่เป็นวงดอก
อืม <laughs>
คือว่ามื้อเช้ามีอันช่องอิหยังก็
เฮ็ดกากบาทไว้ก็ได้ 4664
หลานพ่อลงไปแล้วบ่
มันจะเฮ็ด
ลงไปแล้วตัวมือเช้ามา
นี่
ทายแต่เช้าพุ่น
อืม
ช่องอีหยังตัวคือฝรั่งแท้
ช่องชื่อหยังกับชื่อช่องหยัง
ชื่อ
โอ้ยซื้อฝรั่งตัวมาจากเมืองนอกมื้อแน่นว่าซั่น
อือ
แน่นผ้ารวยว่าซั่นตัว
อือ
โอ้
แม่น ดึงครับตายอยู่แต่มื้อเช้านี่
เออ
ลูกว่าซั่นทั้งยังมันเจอ
เออ
ปล่อยตั้งแต่ก่อนหมู่ไปแล้ว
หนานนี่
อืม
<laughs> มันดึงขาตอนเศร้าคนตีเพราะเลยลุกคนตี
เอากะสรุปแหมคนมีโชคสรุปให้เพิ่นตัว
เอาครับสรุป ตัวเลขนะครับ
อืม
16 ตุลาครับ ของปูของคนเรื่องนะครับหรือว่าปูพุ่มกกโพเฮามาให้ครับบนนี่ขึ้นแรกเพิ่นมาให้ไว้1ตัวเดียว
อืม
นะครับแล้วเพิ่นมายกป้าย94หรือ64เพิ่นมายกป้ายนะครับ
อืม
ในคืนแรก49ออกเล่าไปแล้วครับ เมื่อคืนนี้ครับวันพระปูมาให้เลขจับคู่แล้ว เอา8มาใส่1ครับ1881นะครับเน้นไปที่81ครับผมแต่ว่าปูบอกว่า อย่าลืม17กับ19เนาะพอเรื่องเนาะ
แม่น
17กับ19 ก็อย่าลืมเด้อว่าสั่นก็คือเอาเป็นตัวรองครับตัวเน้นก็คือ1881นี่แหละ
17
นะครับตัวรองนี่คือ17กับ19ครับส่วนเลขล่างครับ ตอนนี้ก็คือมีอยู่4คู่ครับก็มี87 40 08แล้วก็94ที่ปูให้มานะครับ ปูเน้นไปที่87ครับ ส่วนพอเรื่องมีเลขชอบส่วนตัวมาให้นำเพิ่นมัก13เลข13กับ05 50ออกมาแล้วอาจสิมา05ก็เป็นไปได้คือกัน
อืม
<laughs> เนาะครับ
แต่ว่า13เอาทีมแล้วเนาะ
13นี่ออกยากแต่31เป็นไปได้ เนาะ
อืม
เอา
แต่เพิ่นมักเพิ่นสิกลับเอาก็แล้ว
ครับ
บ่อันนี้เลขชอบส่วนตัวเพราะเรื่องดอกอันนี้
แต่เพิ่นตัว
เลขชอบส่วนตัวพอเรื่องครับผมเอา
เรียกชอบส่วนตัว
เออบ่เกี่ยวกับเลขผู้ดอก
จังไดก็
เกี่ยวเรียกผู้ตน
เอาไป พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
อืม อืม
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม
อืม บัดนี้เรื่องศาลปูนี่สั่งปูนได้เลย
มันจืนอยู่
ฮะ
ไปสิมาเฮ็ดให้ทางรถก็มาข้างตัว
บ่ก็เฮ็ดหัวก่อน
อ๋อ เขาก็สิแก่มาปูนบ่กี่สอบเพราะเจ้าสิแบกมาดอก
ของเฮาโซ่ของเฮามันก่อน
บ่
อืม
ก็ไม่เฮ็ดก็ได้
มันสิได้เอาหินมาลงซะก่อนบ่แม่นบ่
เออก็สิเอาหินมาลงกับความหมายก็อย่างหลายก็สิเบิดหินรถเดียวหั่นตัวอยู่หั่นเนาะ
ไปที่พุ่นนะ
เออแต่ว่าคันสิเทอ้อมกกโพมันก็สิใช้หลายอยู่
ไว้ว่าคันได้เฮ็ดให้มันแห้งก่อน
อืม
ครับข้างหน้านี่เฮาเอานั่นก่อนบ่ซั่นเอาไอ้
หืม
เอาหินบ่
หินไอ้ภูเขามาลงก่อนบ่จาก 3
เออเอาหินมาลงพ่อรถลงได้นี่ไหม
3 คิว
แม่นนี่หินภูเขานี่
เออ ให้ตั้งแต่คนมีโชคมาลดลงให้ข่อยหลงน้ำทะเบียนรถอยู่หั่นโอ้ยข่อยก็อุกอังคือกันนี่ เนาะ
เอาหินจังซี่มาใส่รถหันสองรถกับพ่อตัวทางเข้ามาแหม
นี่ว่าบ้าน ไปเฮ็ดว่าไปแล้วสิส่ง
บ่หินภูเขามันบ่จืดเด้
อืม
หมานอยู่หรอก
หินภูเขามัน
ก็แม่นอยู่
อืม
บ่จืด
มันก็สิหลายโพดทุกคนว่าหินภูเขา
มื้อเช้าให้อัน
บ่เดียวแค่ทางรถแค่นี้ 3-4คิวก็พอ
น้องแน่นไป ให้ผิดนี่เลขตัวนี้แม่นบ่
ค่ะ ให้04
ให้เป็น04แต่เลข
โอ้ย
มันก็ตัวเดียว
อันที่นั่นมามันเป็น4
ตัวเดียวคือเก่าแล้วเนาะพอเนาะมันกลับกัน
ตัวเดียวกัน
ไปเบิ่งแล้วมันเป็น40
บ่
บัดให้ร้านไปมันเป็น04
อืม
อ๋อ
อืม
ผิด
อ้าวผิดอัน
ตัว
เออ
นี้เอา
เดียวกันตัวเดียวกัน
เขียนผิดแต่ที่แรกเราตัวนี้มันบ่ไหวนี่แน่นี่เนาะ
เอาพูด
บ่แม่นหรือมันสิ
แก้ข้าวแน่แก้ข้าวแน่
ตัวเดียวเก้า
เอาซี่เด้อบันเด้อ ให้ว่า ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC
ครับ
บ้านนี้มีเวอร์ชันเผาเว้าภาษาภาคกลางมามีช่องใหม่มา
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
เวอร์ชันเว้าภาษาภาคกลางที่สรุปให้พร้อม ว่าพอเรื่องเว้าอย่างแน่ลังคนภาคกลางเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องอ่ะทำไมไม่พูดภาษาภาคกลางว่าซั่นดอกข้อยกินข้าวเหนียวหลายก็เลยว่าซั่นดอก
ครับ ครับ
เอามันคนภาคใต้
ลิ้นแข็ง
เออ
เนาะ
เอาจังไดก็ มีหลายช่องทางที่ให้เลือกติดตาม เนาะ ว่าแล้วก็ เลขบัญชีพอเรื่องก็อย่าลืมเอาให้ผมเด้อ เลขบัญชีก็ได้เอาให้ไว้
เกี่ยวให้แล้ว
FC ก็โทรมาหาทั้งช่องก็สิแจ้งเลขบัญชีเนื่องจากว่า ขึ้นในคลิปบ่ได้
ขึ้นบ่ได้
เพราะว่าผิดกฎท่านเพิ่น ผิดกฎท่านเพิ่น
ตั้งแต่อัน ประกาศรายชื่อกับตัวเลขออกนี่ผมก็เสียว <laughs> เสียวอยู่ดิ <laughs> เสียวอยู่คือกันนี่เดี๋ยวนี้
นั่นล่ะ ว่าหมายก็ให้โทรหาติดต่อครับทั้งช่องรถ
ครับ ครับ
ทั้งช่องก็สิบอก
บัญชี
ก็สิบอกให้ติดต่อพอเรื่องอีกที่นึงเนาะ
ครับ
เออก็สิฝากไว้นำซุ่มซ่องนี่แหละทั้งซ่องเฮานี่แหละ
ครับผม
ครับผม
หมายเลขบัญชีก็ได้
ครับผม
ค่ะ
พี่น้องได้ก็ติดต่อกับเพิ่นเอา
ครับผม
ครับ
เอาสิบ่พอได้เฮ็ดได้สร้างอยู่บ่พอเอ้ยบ่ต้องห่วงดอกบอกปู่รถมื้อแลงจังได๋ได้แท้สาร จังไดก็ได้แท้เฮ็ดศาลเฮ็ดหยังไว้ให้เพิ่น เอาอาจำนี่ตัวหมู่เฮาอะไรว่ามีหยังไงเด้เนาะ
ครับผมครับ เอาขอบคุณผู้เรื่องหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณเรื่องหลายๆครับผั
คร บ
ม
ขอบคุณครับ
วัดดีนี่เห็นตั้งแต่ศอกเนาะวัดดี
เออบ่เป็นหยัง